สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นงานซ่อม grid tie inverter grid เงินขนาด หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสตูล ลูกค้าแจ้งว่า ไฟ เอ ซี ไม่เข้า อ่ะนี่นะครับผมเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี ไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยว on breaker ดู นะครับไฟ เอ ซี grid ดวงสีฟ้าไม่ติด แสดงว่าไฟ เอ ซี ไม่เข้า อาการนี้ มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ก็น่าจะ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาด เดี๋ยวมาแกะตรวจเช็คกันนะครับ ครับ เปิดฝาออกมาตรวจเช็คนะครับ วัดฟิวส์ ก็ปรากฏว่าฟิวส์ขาดนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้น MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ MOSFET ตัวนี้ช็อต ตัวเครื่องฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะฮะก็แสดงว่าผ่านการใช้งานมา น่าจะ หลายเดือนอยู่นะครับ ครับก็อย่างที่เคยบอก ไปในหลายคลิปนะครับว่าการใช้งาน grid tie inverter หรือว่าอินเวอร์เตอร์นะครับที่มันมีพัดลม ประมาณสักสองเดือนอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะฮะสักสองเดือนครั้งหนึ่ง ถอดออกมาแล้วก็เป่าฝุ่นบ้างนะครับ ก็คือตัวฝุ่นเนี่ยมันทำให้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้เนี่ยฝุ่นในลักษณะเนี่ยมันเป็นฝุ่นละเอียดนะครับ เมื่อมันมีความชื้นนะฮะ บางวันในวันที่ฝนตกเนี่ยฝุ่นฝุ่นพวกนี้นะครับ อ่ามันจะชื้น พออากาศมันชื้นพออากาศมันชื้นปั๊บมันจะมีการนำคือมันจะสามารถ นำกระแสได้นะฮะ คือสามารถนำไฟฟ้าได้เมื่อมันนำไฟฟ้าได้ก็จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเกิดการช็อตเสียหายได้นะครับพวกฝุ่นพวกนี้นะฮะ ก็ อย่างน้อยๆสักสองเดือนครั้งเอามาออกมาเป่าทีนึงเปิดฝาออกมาเป่าทีนึง นะครับ ก็นี่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะเกาะเต็มอุปกรณ์เลย อ่ะครับเดี๋ยว หรือถอดบอร์ดออกมานะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์แล้วเดี๋ยวมา ทดสอบบอร์ดกัน ทดสอบการทำงานกันว่าจะกลับมา run ได้หรือเปล่านะครับ ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่และฟิวส์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวที่เสียนะฮะก็คือ MOSFET ในตำแหน่งนี้นะครับกับฟิวส์ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงตำแหน่งที่ฝุ่นเกาะนิดนึงนะครับผมทำความสะอาดให้แล้วนะฮะ แต่ว่าลายปริ้นนะครับตัว เคลือบแผ่นปริ้น นี่นะฮะมันร่อนออกก็คือให้ดูว่า ถ้าเราปล่อยให้ฝุ่นมันเกาะนานๆนะครับมันจะมีความชื้นอย่างที่ผมบอกพอ มันเกิดความชื้นมีความชื้นเกาะ กับฝุ่นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ ลายทองแดงเกิดเป็นขี้เกลือนะครับเกิดความเสียหาย นี่นะฮะอันนี้เคลือบปริ้นร่อนนะครับแต่ลายปริ้นไม่เสียหายแต่ว่าถ้าเราทิ้ง ไว้นานๆนะครับไอ้ลายวงจรเล็กๆลายปริ้น ที่มันเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับมันอาจจะ ถ้ามันเป็นขี้เกลือว่าอาจจะขาดได้นะฮะถ้ามันขาดก็จะทำให้เกิดการผิดพลาดการทำงานผิดพลาดหรือว่าตัว grid tie อาจจะเสียหายได้เลยทีเดียวนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็ ทดสอบวัดสัญญาณที่ตัว MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ อ่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวทดสอบจ่ายไฟเข้าก่อนนะฮะจ่ายไฟ เอ ซี เข้านะครับ on breaker นะครับหลอดไฟไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตนะฮะ ทีนี้มาดูสถานะนี่นะครับไฟสีน้ำเงินติดแล้วนะครับมีไฟ เอ ซี เข้ามาแล้ว ต่อไปใช้ออสซิโลสโคปวัดสัญญาณนะครับ ที่ MOSFET ทั้งสี่ตัว ว่าสัญญาณจะปกติหรือเปล่า ก็จะวัดตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวลองดูสัญญาณกัน on breaker นะฮะ อ่ะนี่นะครับ MOSFET ตัวที่หนึ่งสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า สัญญาณปกติครับ ต่อไปวัดตัวที่สอง ครับตัวที่สองสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า สัญญาณปกติครับ ตัวที่สาม ในการเปลี่ยนสาย scope ทุกครั้งนะฮะเปลี่ยนจากตัวนี้มาจับตัวนี้ผมจะ off breaker ก่อนนะครับ ก็คือตัดไฟ เอ ซี ออกไปก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าเราจ่าย เอ ซี เข้ามาแล้วเราเปลี่ยนสาย scope เลยนะครับเพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาไฟอาจจะดูดได้นะฮะ อันนี้ตัวที่สามนะครับ นี่นะครับตัวที่สาม ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ต่อไปตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่นี่จะเป็น MOSFET ตัวที่ช็อตนะครับ ตัวที่สี่นะครับ นี่นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ครับ ก็ตอนนี้ ที่ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ทั้งสี่ตัวสัญญาณปกติแล้วนะครับ ก็ ทางฝั่ง เอ ซี พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบรันเบื้องต้น ครับ ก็จ่ายไฟ ดี ซี ทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยว limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์นะครับ แรงดันไฟ ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์ ถ้า grid tie ทำงานได้ปกตินะครับ รันได้ปกติจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ โอเค เริ่มรันแล้วนะฮะ ดูกำลังวัตต์กัน หนึ่งร้อยหนึ่ง วัตต์นะครับ สูงสุดขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง วัตต์ ก็แสดงว่า ตอนนี้ grid tie ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์นะครับ นะครับ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์ ก็ตอนนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ผลิตไฟได้ปกติแล้ว สาเหตุที่ ไฟไม่เข้านะฮะ ตามที่ลูกค้าแจ้งว่าไฟ เอ ซี ไม่เข้าก็เกิดมาจาก MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะฮะ ก็เลยทำให้ ไฟ เอ ซี ไม่เข้านะครับ แล้วก็ error ไม่รัน อันนี้ก็จัดการเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์ก็สามารถกลับมารันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบ นะครับ แล้วก็มาทดสอบรันที่ กำลังวัตต์สูงๆดูอีกรอบหนึ่งว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบรันที่กำลังวัตต์สูงๆดู อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่า กระแสที่ สิบแปด แอมป์นะครับ แรงดันที่ สี่สิบสอง โวลต์ ถ้า grid tie รันได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ ทดลองดูกันเลย สูงสุดขึ้นไปที่หกร้อยสองวัตต์นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ หกร้อยยี่สิบสามวัตต์นะครับ
มีโมเมนตัมเรื่องนี้ การบริโภคภายในประเทศ
หกร้อยยี่สิบสามนะครับ
มันหนักขึ้นมาในขณะที่คนอื่นเขากำลังจะลงไปทำงานแต่เรา
ครับได้วัตต์สูงสุดที่หกร้อยยี่สิบสามวัตต์นะครับก็แสดงว่า GRID tie inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ
แต่เร็วไหม อันตรายตรงนี้ ถ้าเขาทุบเร็วอ่ะมันแปลว่าโอกาส
ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ GRID tie INVERTER หนึ่งพัน วัตต์อาการ ไฟ AC ไม่เข้าตามที่ลูกค้าแจ้งนะฮะ สาเหตุจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์สามารถกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ